ภารกิจเริ่มได้
แก๊งบะหมี่ทำไมแอบเอา Pop-it มาเล่นกัน
เฮ้ยผี Pop-it รู้จักแก๊งบะหมี่ได้ไงอ่ะ ไม่รู้สิ สงสัยเขาเป็น เค เอฟ ซี เอฟ ซี เว้ย นั่นแหละ
มีพลังหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทะลุกำแพง โอ๊ยไม่ตลก ไม่ว่าจะเป็นขยับสิ่งของ เอ้ยแบ็คแมนมาแล้ว
ผอมวันนั้นที่เราไปยิงปืนร้านป้าหมออ่ะเป็นไงบ้าง
แม่นจ้าแต่เราไม่ได้สักอัน
เออไม่เป็นไรงั้นเอาของเราไปเล่นก่อน
มีน้ำใจจริงๆ
พวกนายนี่ขี้คุยกันดีจริงๆเรายิงได้ยังไม่เห็นโม้เลย เฮ้ย เอาอันนี้ไป Pop-it เกรด A เลยนะ
เกรด A แสดงว่ามันเรียนเก่งดิ
เออใช่เกรด A เท่ากับเกรดสี่เฮ้ยจะบ้าเหรอหมายถึงของดีอะ
ยำโลเธอทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำไม่ถูกทำไม่ถูก
งั้นเอาของเธอมา
ไม่ให้
โถโถไม่เป็นไรนะ
เฮ้ย
Pop-it คุณภาพดีกดยังไงก็มีเสียง
เฮ้ยคุณเทนขอเล่นลูกดี
อดเล่น Pop-it เลย
มีเพื่อนเพื่อนก็เลยน้ำใจ
เฮ้ยคนละเรื่องไม่ใช่เพื่อนแรงน้ำใจ
ขึ้นห้องได้แล้วค่ะนั่งทำอะไรกันอยู่
เฮ้ย ครูครับเพื่อนขโมย Pop-it ผมไปครับ
อืมว่าไงนะ
เฮ้ยฟ้องแบบนี้เดี๋ยวก็โดนหรอก
เอองั้นไม่มีอะไรละครับ
เฮ้ยหมันเขี้ยว กดเข้าไปเร็วๆกดเข้าไปรัวๆเบาๆดีเดี๋ยวมันก็พังหมดหรอก
กดเข้าไปเพื่อประเทศชาติของเรา
ไม่ใช่ป๊อปแคท
โทษทีโทษที แหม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 สนุกกันใหญ่เลยนะคะ
หนูกดเพื่อประเทศชาติเลยนะคะไม่ใช่ป๊อปด็อก หาทางรอดอยู่ไงจะได้ไม่ต้องโดนยึด
วันนี้ไม่น่าจะรอด รูดเลยทีเดียว
ทำไมพวกเธอเป็นคนแบบนี้อ่ะเชิญนั่งก่อนค่ะครู
อะไรของคุกกี้เนี่ย
เออดิ เมื่อกี้ยังเชียร์ให้พวกเรากดอยู่เลย
พวกเธอสามคนไปเข้าเรียนได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ Pop-it คืนก่อนของเราด้วยของเราไม่ใช่
ไม่ได้นี่เรามาเรียนไม่ได้มานั่งเล่น Pop-it
ไปเถอะพวกเรา
ยอมจำนนในความผิด ยอมเหมือนกันแต่ Pop-it นั้นไม่ใช่ของเรา
พวกนี้นี่ใช้ไม่ได้จริงๆเลยเนาะ
ครู
ยึด Pop-it มาจนเบื่อเลยอะ เด็กก็ไม่เข็ดหลาบไม่รู้จะทำยังไงดีอะ
หนูคิดว่าเพื่อนๆต้องเจอผี Pop-it ค่ะ
อืมเป็นความคิดที่ดีว่าแต่ทำไงดีอะ
ขั้นตอนแรกพวกเราต้องเบี่ยงเบนความสนใจค่ะ
โอเค เราก็ทำตามแผนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ฟังไว้นะพวกเองทุกคน
ฟังแหละคนยิ่งเซ็งๆอยู่
อย่าเพิ่งเซ็งวันนี้เรียงความเรื่อง
หิ่งห้อย
จะบ้าเหรอ
เอ็งดูยังไง
ต่อมาเยลลี่อย่ามั่วซั่วเหมือนนางเป็ดนะ
ถุงพลาสติกลอยได้
ชายกายตอบที
ได้ ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
เวลาซ้อนท้ายมอไซค์จะได้ปลอดภัยมั่วกันไปไหนเนี่ย เอ็งมองไงเป็นหมวกกันน็อก
ก็มันกลมๆ
อ้วนว่าไป
ได้ The Ghost
เฮ้ยไม่ได้เล่นสไลเดอร์ซาวผี
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ด้วยครูเขาฝากมาเตือน เรื่องที่พวกเองเอา Pop-it มาโรงเรียน
จะเอามามีอะไรปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็งรบหลู่เดี๋ยวเจอแน่
ขอเจอจังๆสักทีเถอะว่า
ชายกลัว
เป็นไรอ่ะ
โอ้ยดึงอารมณ์อยู่จะบอกว่าไม่กลัวผีเอ็งอย่าเพิ่งขัดดิ ถ้ามันมานะจะเขียนกลางหน้าผากว่าเจเอลโรให้ดู
งั้นข้าเขียนก่อนเลยเป็ด
เลียมเอ็งเขียนผีสิมาเขียนหัวข้าทำไม
ลบหลู่กันเข้าไปพวกเองได้เจอกันสมใจแน่นอน
เหลวไหลนะปุกกี้
พวกเองต้องเจอดี
ดีอยู่ในตัวงู
ตลก
ปุกกี้เป็นไรอ่ะ
ผีเข้าเหรอ
เฮ้ยไฟเป็นไรอ่ะ เฮ้ยปุกกี้หายไปไหน
ภารกิจเริ่มได้
แก๊งบะหมี่ทำไมแอบเอา Pop-it มาเล่นกัน ที่นี่โรงเรียน ไม่ใช่สนามเด็กเล่นที่จะเอา Pop-it มาเล่นกัน
เฮ้ยผี Pop-it รู้จักแก๊งบะหมี่ได้ไงอ่ะ ไม่รู้สิ สงสัยเขาเป็น เค เอฟ ซี เอฟ ซี เว้ย นั่นแหละ
ครูก็รู้ เอ้ยไม่ใช่ ข้าก็รู้ ผี Pop-it มีพลังหลายอย่าง
ผีก็มีโมด้วย
สงสัยพลังแห่งการรับรู้
เออ ใช่ใช่
มีพลังหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทะลุกำแพง โอ๊ยไม่ตลก ไม่ว่าจะเป็นขยับสิ่งของ หรือจะเป็นพลังควบคุมไฟก็ทำได้ เฮ้ยยังไม่ถึงคิวพวกเอง
กลัวแล้วค่ะ
ผี Pop-it เฮี้ยนจริงๆ
ต่อไปพวกเราจะไม่เอา Pop-it มาเล่นอีกแล้ว
ไหนบอกเจอผี Pop-it จะเขียนหน้าผาก
ไม่เขียนแล้ว
ก็ดีแล้วจำใส่ศีรษะเอาไว้ ขอบคุณค่ะ
ฮะ ผีเป็นผู้หญิง
ผีพูดเพราะ
มีสัมมาคาราเต้ด้วย
สัมมาคาราเมล เฮ้ย สัมมาคารามาย เฮ้ย พวกเองสองคนหยุดเลยนะ สัมมาคาราโอเกะ เฮ้ย
จะตลกกันอีกนานไหมผียืนรอนานแล้ว ต่อไปสามสาวก็ห้ามเอามาเล่นเข้าใจไหม
เข้าใจ
เฮ้ย เอ็งพูดอะไรเนี่ย
ไม่เข้าใจแล้วเหรอพลังสิ่งของ
เข้าใจแล้วค่ะ พอดีพูดผิดจนลิ้นพัง
ที่เหลือล่ะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ทีหลังพวกหนูจะไม่เอามาเล่นอีกแล้วค่ะ
ว่าแต่คุณผี Pop-it กินเพื่อนหนูไปเหรอคะ
ใช่เพราะเพื่อนเองชอบเอา Pop-it มาเล่นท้าทายอำนาจมืด
พวกหนูขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
ใช่ใช่คืนเพื่อนหนูได้แล้วค่ะ
ได้สิอย่าลืมจำคำที่ข้าบอกด้วยล่ะเฮ้ยแบ็คแมนมาแล้ว
ปุกกี้เป็นไงบ้าง มีอะไรกันนะ
ก็เมื่อกี้ดิพวกข้าโดนผี Pop-it หลอก
ใช่ เหรอ ข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย จำได้ว่าเผลอหลับไป
ทำอะไรกันเหรอคะนักเรียน
เฮ้ยครูมาแล้ว
รีบกลับไปนั่งที่เร็ว
ฮะ นี่ทุกคนนั่งมอไซค์มาโรงเรียนกันเหรอหัวฟูกันทุกคนเลย
เปล่าค่ะ คือพวกเราอย่าพูดถึงมันไม่ดี
เด็กชายตินเด็กชายกายน้ำอะไรอะคะ
ขอโทษครับ ผมฉี่แตก
อีโตป่านนี้แล้วยังฉี่แตกอีกเหรอ
อ้วนแล้วเราจะกลับบ้านไงเนี่ย
ไม่รู้ดิ คนมันงง
เฮ้ย ของเรา
วันนี้ครูส้มจี๊ดอารมณ์ดีจะคืน Pop-it ให้กับทุกคน แต่ว่าหลังห้ามนำมาเล่นที่โรงเรียน เข้าใจไหม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สนุกไหมครับ หนังสั้นภาษาตอน
แผนเอาคืนของครูส้มจี๊ดหลอกผีป๊อปอิท
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครฉี่รดกางเกงบ้าง
ใครอะไม่รู้ ดีนะข้าใส่กระโปรง
ยังไม่ได้ถามเลย
เฮ้ย จบแล้วยังจะเล่นอีก อย่าลืมกดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ